ก็ เนี่ยมันแห้งตายเราจะตัดทิ้ง
อ่า อืม
กับ ผลมันดกเกิน แล้วก็ดกนั้นก็จะทำให้มีลูกเล็ก อาจจะมีเชื้อราบางส่วน อย่างเช่นเราก็ตัดทิ้งเลยนะครับ นี่
ลูกเล็กเออใช่แหละแต่
เชื้อราดำ
ไอ้
เกิดจากทั้งเพี้ยแป้งมาเพี้ยแป้งหรือเพี้ยอ่อนแล้วก็
อืม อืม
ราก็จะมาเกาะ
อืม
แล้วก็
นี่
นี่นะครับ
เอาไป
เอาไปดู
ไม่เอาไปไกลๆสวน
แล้วครับเราค่อย
เอา อะไรมาใส่ถุงดำมาใส่ ถุงดำมาใส่เดี๋ยวมันจะระบาด
เราต้องกล้าตัดนะครับป้า
อืม
เอาเลย
อืม
ตัดลูกเล็กที่มันออกไป
ใส่ถุงดำถุงดำ
แล้วก็ดูขนาด อย่างลูกอย่างนี้เราก็ตัดออกไปเลย ที่ ผลมันเล็กขนาดผลเล็กเนื่องจาก ผลดกเกินไป แต่ถ้าจะให้ดีนะครับตอนที่จะ ตัด แต่งผลเนี่ย ต้องขนาดสัก ถ้าเป็นผลส้ม
เอา
สักลูกมะนาวลูกใหญ่กว่าไอ้ถ้าผลลำไยเพื่อว่า ตอนนั้นเราตัดเราจะยังไม่เสียดาย
อืม
แต่ถ้าใหญ่ขนาดนี้นะครับ
แสดง
เริ่มเสียดายละ
เสียดายเริ่มเสียดายเริ่มที่จะตัดแต่ถ้าเกิดผลห่างขนาดนี้ ที่จะให้ใหญ่ไปกว่านี้ก็คือน้ำบำรุงปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์
อืม อืม
จะทำให้ระบบ
เจ้า
รากพืช ดูดอาหารแล้วก็ ทำให้ดินร่วนซุยดินมีชีวิตนะครับ
อ๋อเก็บใส่ถุงดำมาเลยครับเอาไปทำ
นี่ผมยกตัวอย่าง
ลายไกลๆห่างต้น
คราวนี้ผมก็จะตัดแต่งกิ่งให้ดูนะครับไอ้กิ่งที่
มัน จะระบาด อืม อืม เอาใส่ในถุงดำเลยอ่ะเล็กๆอ่ะ เก็บใส่ถุงเลย
กิ่งไหนใหญ่เราก็จะใช้เลื่อยนะครับ
อืม
ก็ตัดออกไปเลย กิ่งกระโดงไม่เอาไว้แล้วครับ
ก็เอาไว้ต้นใหม่ต้นนี้ตัดก่อนเนาะ
ต้นนี้ตัด
ก็เอาไว้ต้นใหม่ไม่ต้องเยอะแยะเนาะ
ให้ดูนะครับ
เจ้า
อืมอันนี้ไปสาธิตดูการแต่งกิ่ง นี่ เลื่อยต้องคมแล้วก็เอาน้ำมาทาด้วยนะทาปูนแดง
เจ้าเจ้า
อ่า
กิ่งนี้
อืม
ตัดเลยนะป้า
อืม
เจ้า
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับไม่มีผลเลย
อืม
นี่นะฮะไม่มีผลเลย เราก็จะตัดออก
เปลืองอาหาร อืมเปลืองอาหารมาได้
ครับ
อืม
กิ่งนี้ยังมี
อืม
เป็นแหล่งหา
อ่า
แหล่งโลก
น้องนกสาธิตการทานั่นเลย ช่วงนี้ไม่เสียเวลาทำสาธิตกัน ให้พี่จุฬาดูด้วยพี่จุฬาดูน้องนกสาธิต ทำทา
อย่างนั้นเหรอเจ้า
นะทา
คุณแดงคุณแดงอ่ะ
ปูนแดงปูนแด
ปูน เนี่ย
อืม อืม
ติดผลก็ไม่เป็นไร
อืมอ๋อระวังระวังมืออย่าให้ถูกกัน อืม โอเคอ่ะ นกถอยมากัน อันตรายโอเคตัดแล้วกันตัดแล้วก็ให้พี่จุฬาทานะ อืม
เดี๋ยวป้าจุฬามีคุณเดี๋ยวป้าจุฬาตาคนเดียวก็ได้
อืมอืมทำเทียนสาธิตให้ดูโอเค อืม เนี่ย
อ๋อก็แต่งเหมาะอยู่เนาะ
อืมงามไหมงามไหม
งาม
มันจะโปร่งมันจะโล่ง
อืม
มันจะปลอดจากเชื้อรา
นี่นะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ค่อยๆไล่ไอ้ กิ่งที่
ข้างใน อืมอืม
ข้างใน
สวยไหมแต่งแล้วสวย เหมือนกับการเสริมต้นให้มันสวย
นี่นะครับเดี๋ยวไว้ให้โตกว่านี้ก่อน
อันที่ต้นใหญ่ๆสูงๆลงเขาเนี่ยอะไรถ้าตอนออกก็
เดี๋ยวจะกรอบก็กรอบถ้าไม่กรอบก็ตัดแต่ง
ใช่ครับ
ที่บนขึ้นน่ะ
ครับ
ใช้บันได ไปหาบันไดมานะพี่หลาพี่จุฬานะ
บันได ก็แต่งนี่เลย
อืม
อันนี้เราเก็บไว้ก็ได้
อืมนี่สวยไหมสวยแล้วแต่งแล้วสวย
เดี๋ยวก็ออกนี่เดี๋ยวก็ ดอกออกนี้ดอกออกนี้
อืม
พี่จุฬาเลือกได้เลยว่าจะเอาลูกนี้ขนาดเท่านี้เท่านี้เนี่ยเห็นไหมอืม
ครับ เพราะว่า
อืม
มันออกตามดอกอยู่แล้วครับ
อืม
มันเนี่ยออกตามนี้ตามนี้
อืม อืม ความจริงแต่งช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้ลูกไหนมันออกไม่ออกไม่ออกก็ตัด
แล้วก็ ใช่ครับ ถ้าเกิดออกนะครับ
อืม
กิ่งนี้ควรตัด
อืม
ตัดเลย
แค่ไหน
กิ่งเนี้ยใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ
เอาไว้กรอบกันแล้วกัน
เอาไว้กรอบให้หมดเพราะว่า
อืม
ยังไงมันออกสู่ตรงกลาง
คือตอนขยายพันธุ์ไป
เจ้าจ้ะ
เพราะว่ามันมีสองกิ่ง
อืม
สองกิ่งนี้มานี้ละ
อืม
กิ่งนี้เข้ากลางทรงพุ่มเราก็ไม่เอาไว้แต่ถ้าจะตัดตอนนี้นะครับ
อืม
อืม
<laughs> ผมยอมรับพี่น้อง
<laughs> เสียดาย
เกษตรกรทุกรายนี่เสียดายซึ่งกิ่งใหญ่
อืม
เจ้า
อืม
แต่ถ้าตอนมันเล็กๆนะเราฟอร์มต้นนะ
เจ้า
มันจะออกเป็นเหมือนง่ามมือเราเนี่ยครับ
บอก
อืม
ทุกกิ่งแล้วกระจายตรงกลางนี่ปล่อยโล่ง
อืม
แสงถึง ตอนนี้เราก็ดูคร่าวๆแล้วครับ ไอ้ตรงไหนที่ว่า กิ่งคิดว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะ ตัดไปเลยครับกิ่งอย่างเงี้ย มันไม่ติดแน่
อืม
งามเลยเนาะเริ่ม
อืมเห็นไหมโล่งไหม
เนี่ยครับ
เนี่ยในสาธิตให้ดูอืม
สายมันเริ่มแห้ง
อืม
ใช่ครับมันไม่ติดแน่ๆ
อืม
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 แต่งแห้ง
เนี่ยแห้งครับ
อืม อืม
อ๋อมันโล่งเลยเนาะ
อืม
ครับค่อยๆทำไป
สวยไหม
วันละต้นสองต้น
อืม อืมอืมอืม
เออวันนั่นแหละใช่ใช่
มันก็จะโล่งๆนี่ครับ
อืม
วันสองวันต้น
วันละต้นนะครับ
อืม
เอาละ
อืมอืม
อย่างเนี้ยอย่างค่อยๆทำไปถึงแม้ว่าจะติดผลนะครับ
อืม อืม
ก็เป็น
จะช่วยมัน
เหมือนเราทำความสะอาดช่วยมันอีกอย่าง
เออช่วยมันอ่ะ
อืม
กิ่งอย่างเงี้ยครับ
มันจะได้มาเป็นลา จ้ะ
อืม
กิ่งอย่างเงี้ย
จ้ะ
มันเอาอาหารขึ้นมา
อืม
จะต้องมาเลี้ยงกิ่งแบบนี้ถ้าเราตัดซะอาหารก็จะมาถึงลูก
อืม
จ้ะ
เนี่ยครับบำรุงลูกไป
อืม
เหมือนเรา